ด้วยคำง่ายๆว่าเล่นกีฬา แค่นี้สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไม Under Armour ต้องใช้ชื่อแคมเปญพลิกโลกในชื่อที่ว่า TheOnlyWayIsThrough Gift of the Game หรือที่แปลเป็นความหมายภาษาไทยว่า เพราะการมอบโอกาสคือทางเดียวที่จะไปถึงเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ได้ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk to Tone by พีระณัฐ จำปาเงิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับผมโทนคุงพีระณัฐ จำปาเงินกับ Talk to Tone ใน EP นี้ครับผมจะมานำเสนอบอกเล่าเรื่องราวของ Gift of the Game แคมเปญที่ Under Armour ยืนยันว่าทุกคนต้องได้เล่นกีฬาครับ กีฬาเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของใครหลายๆคนหรือว่าผู้คนมากมายหลายคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากเด็กสลัมสู่ยอดนักฟุตบอล จากเด็กหนุ่มในย่านเสื่อมโทรมสู่ยอดนักบาสเกตบอล หรือควอเตอร์แบ็กมือทองที่เติบโตมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า กีฬามันกลายเป็นอาชีพ มันเป็นสิ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับนักกีฬาได้ มันจึงเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนมากมายได้ และกลายเป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆ คนอยากจะเป็นนักกีฬา เราจึงได้ยินเรื่องราวแบบนี้บ่อยๆ และแน่นอนว่ายังมีอีกหลายคนที่ได้รับโอกาสใหม่ๆ ของชีวิตจากการที่ก้าวเข้ามาเล่นกีฬา กีฬาคือกิจกรรมที่เปลี่ยนคนเปลี่ยนสังคมและเปลี่ยนโลกนี้ได้ ด้วยเหตุนี้ครับ Under Armour แบรนด์สปอร์ตแวร์สัญชาติอเมริกัน จึงเชื่อว่าทุกคนบนโลกใบนี้ไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนอย่างไรก็ตาม อย่างน้อยที่สุด พวกคุณหรือพวกเขาควรได้โอกาสในการเข้าถึงในการเล่นกีฬา ขอแค่เขาอยากเล่น คุณอยากเล่น พวกเขาหรือพวกคุณต้องได้เล่น ซึ่งมันกลายมาเป็นที่มาของแคมเปญ Gift of the Game เพราะของขวัญที่ดีที่สุดก็คือโอกาสสู่อนาคตที่ดีกว่า เรามาติดตามเรื่องราวของแคมเปญนี้ครับ ที่โด่งดังมาจากคลิปวิดีโอโปรโมทแคมเปญที่กลายเป็นไวรัลในเวลานี้ได้ที่นี่กับ Talk to Tone ครับ เราคงเคยได้ยินคำที่เขาบอกว่ากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ แต่หากเราจะไปตีเนื้อความตีความหมายของเนื้อเพลงกราวกีฬา ก็จะพบว่า แม้ว่าเพลงเนี่ยจะถูกประพันธ์ถูกแต่งมานานกว่า 50 ปีแล้ว แต่คำว่ากีฬาเป็นยาวิเศษ มันยังมีความหมายที่เป็นอมตะและลึกซึ้ง และคงใช้ได้มาจนถึงทุกวันนี้ Under Armour แบรนด์กีฬาระดับโลกก็เชื่ออยู่เสมอครับว่าประโยชน์ของการออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬานั้นก็คือสุขภาพเป็นสิ่งแรก แต่ทว่ามันยังมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่บางสิ่งบางอย่าง ซ่อนอยู่เบื้องหลังการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาอยู่อีก สิ่งเหล่านี้คืออะไรครับ Under Armour ได้ซ่อนทั้งหมดไว้และคุณจะเข้าใจและนึกภาพออกทันทีเมื่อดูคลิปวิดีโอนี้จบ พูดถึงประโยชน์ของการออกกำลังกายการเล่นกีฬาเอาแบบเบาๆก็คือทำให้เราร่างกายแข็งแรงสภาพจิตใจดีสมองปลอดโปร่งห่างไกลยาเสพติดกีฬาจะสอนให้คุณรู้จักการทำงานเป็นทีมคุณจะต้องมีความมุ่งมั่นในการก้าวข้ามขีดจำกัดที่ตัวเองตั้งเป้าหมายเอาไว้เพราะในโลกของวงการกีฬาอาชีพคุณจะต้องเอาชนะใจตัวเองและมีเป้าหมายที่แน่วแน่มากพอสิ่งเหล่านี้แหละจะนำพาคุณไปสู่โอกาสของการเป็นนักกีฬาอาชีพที่จะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจชื่อเสียงเงินทองและคุณจะกลายเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลต่อสังคมและเยาวชนและนี่มันก็คือสิ่งที่ Under Armour เขาต้องการเขาก็เลยออกแคมเปญที่ชื่อว่า Gift of the Game เป้าหมายของแคมเปญนี้ก็คือเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เล่นกีฬาโดยไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นเพราะกีฬาเนี่ยควรเป็นโอกาสของทุกคนครับถ้าทุกคนได้เล่นกีฬาพวกเขาจะเติบโตขึ้นมาด้วยทัศนคติของความเป็นมืออาชีพและเมื่อถึงจุดที่พวกเขาประสบความสำเร็จบุคคลที่เคยได้โอกาสเหล่านี้ก็จะสร้างแรงบันดาลใจและส่งต่อโอกาสนี้ให้กับคนรุ่นหลังต่อไปยกตัวอย่างเรื่องราวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาดีกรีทีมชาติอังกฤษของสโมสรลิเวอร์พูลที่เป็น brand ambassador ของ Under Armour ในเวลานี้ เทนต์น่ะเติบโตขึ้นมาในย่านเวสต์ดาร์บี้เมืองลิเวอร์พูลซึ่งเป็นย่านที่อยู่อาศัยของชนชั้นแรงงานครอบครัวจำนวนมากนะครับต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัวแต่สุดท้ายเวสต์ดาร์บี้ก็ยังมีคนหนุ่มสาวอีกหลายคนที่เติบโตขึ้นมาอย่างไร้โอกาสจึงทำให้พวกเขานั้นเนี่ยติดจมอยู่กับความยากจนจากรุ่นสู่รุ่นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ว่าผมมาจากเวสต์ดาร์บี้เมืองที่คนหนุ่มสาวจำนวนมากยังคงติดอยู่กับกับดักของความยากจนมีคนแบบนี้มากมายในชุมชนนั้นพวกเขาต่อสู้อย่างลำพังที่นั่นมีหลายครอบครัวที่ต้องเบียดเสียดอาศัยกันอยู่พวกเขายังคงก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างหนักเพื่อหาเลี้ยงลูกๆเมื่อคุณเติบโตขึ้นมาโดยไร้โอกาสคุณจะรู้สึกเหมือนว่าโลกกำลังต่อต้านคุณตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นโชคดีกว่าคุณมันไม่มีความหวังสำหรับอนาคตที่ดีกว่านี้หรือนี่คือสิ่งที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเล่าถึงอดีตความเป็นมาในวัยเด็กที่เขาเติบโตขึ้นมาในย่านที่ชื่อว่าเวสต์ดาร์บี้ครับ และอย่างที่ทุกคนคงรู้กันครับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เอาชนะวงจรความยากลำบากในชุมชนชั้นแรงงานได้ด้วยกีฬา เขาเริ่มเล่นฟุตบอลและสุดท้ายมันเปลี่ยนให้เขากลายเป็นเด็กหนุ่มที่ประสบความสำเร็จในชีวิตตั้งแต่ตอนอายุ 20 ปีต้นๆเท่านั้น ดังนั้นเทรนต์จึงเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่าโอกาสในการเล่นกีฬาสำหรับเด็กสักคนเนี่ยมันมีความหมายขนาดไหน แล้วมันจะสามารถกลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตพวกเขาได้ดีขนาดไหน เมื่อถึงวันเวลาที่เขากลายเป็นคนที่อยู่บนยอดของพีระมิดเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จึงมอบโอกาสให้กับทุกคนที่กำลังรู้สึกถูกโลกทั้งโลกหันหลังให้ ด้วยการเปิดโครงการที่ชื่อว่า Football for Change หรือฟุตบอลเพื่อการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เทรนต์ทำในโครงการนี้ก็คือการจัดตั้งลีกฟุตบอลที่เป็นการแข่งขันของเด็กๆในย่านเวสต์ดาร์บี้ถิ่นเก่าของเขานั่นเองเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์พูดถึงโครงการนี้ว่าเด็กพวกนี้คืออนาคตของเรา หากเราไม่มอบโอกาสในด้านต่างๆที่มีความสำคัญกับชีวิตของคนคนหนึ่งให้กับพวกเขา มันย่อมมีโอกาสที่พวกเขาจะเติบโตแล้วไปเลือกเดินในทางที่ผิดสูงมาก ดังนั้นพวกเขาทุกคนคือเหตุผลที่ทำให้ผมเริ่มตั้งโครงการ Football for Change นี้ครับ ที่สุดแล้วเนี่ยแม้จะไม่สามารถการันตีได้ว่าเด็กๆเหล่านี้ทุกคนเมื่อเติบใหญ่ขึ้นมาจะกลายเป็นยอดนักเตะแบบเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้หรือไม่ เพราะการจะเป็นผู้ชนะ การจะเป็นนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จ หรืออย่างน้อยที่สุดการจะเป็นนักกีฬาที่มีรายได้เฉลี่ยมากกว่าคนทำงานหลากหลายอาชีพบนโลกนี้ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องแลกมาด้วยการมีวินัยมีทัศนคติ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่ดีดีมากๆ ดีกว่าคนทั่วๆไป อย่างน้อยที่สุดเนี่ยพวกเขาควรได้โอกาสได้รับการศึกษาได้มุมมองใหม่ๆ ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งได้ และเปลี่ยนสังคมให้ดีขึ้นได้ไม่มากก็น้อยครับคุณลองคิดภาพเอาแล้วกันครับว่าหากมีใครสักคนเนี่ยเป็นคนที่มีคุณสมบัติดังกล่าวครบทุกข้อ พวกเขาเหล่านี้จะช่วยให้สังคมเราเนี่ยพัฒนาได้มากขึ้นขนาดไหน การเล่นกีฬาไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่ชีวิตของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบข้างของคนคนนั้นไปด้วย และนั่นคือเหตุผลที่ Under Armour เชื่อมั่นว่ามันคือสิ่งที่ไม่สามารถจะมองข้ามได้ ไม่ว่าจะยากดีมีจนแค่ไหน ทุกคนควรได้รับโอกาสในการเล่นกีฬาอย่างเท่าเทียมกันครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกีฬากลายเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ยากขึ้นด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่มันเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของมนุษย์โลกเรา กีฬาเนี่ยคือหนึ่งในกิจกรรมที่ได้รับผลกระทบไม่แพ้วงการไหนๆในระดับอาชีพเนี่ยในการแข่งขันอเมริกันฟุตบอล NFL บาสเกตบอล NBA หรือว่า ฟุตบอลที่เป็นกีฬายอดนิยมของโลกต่างก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นการห้ามคนดูเข้าสนามในช่วงที่มันมีการแพร่ระบาดมากๆการเว้นระยะห่างหรือบางรายการก็ถูกยกเลิกการแข่งขันไปดื้อๆนี่คือภาพสะท้อนวงการกีฬาทั่วโลกในช่วง 2-3 ปีหลังมานี้ไม่ต้องไปพูดถึงระดับโลกก็ได้ครับปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราก็ได้รับผลกระทบไม่แพ้กันสวนสาธารณะต้องปิดและห้ามผู้คนเข้าไปออกกำลังกายหมู่บ้านผมเนี่ยผมอยู่ในหมู่บ้านสวนสาธารณะในหมู่บ้านเนี่ยนิติบุคคลเนี่ยเขายังมาติดป้ายเลยครับว่าช่วงนี้งดใช้สนามงดใช้สวนสาธารณะจะออกกำลังกายก็ออกได้แต่ที่หน้าบ้านหรือในบริเวณบ้านโรงยิมของเอกชนหรือว่าฟิตเนสต่างๆก็โดนสั่งปิดไปตามมาตรการของรัฐสนามฟุตบอลสนามบาสเกตบอลสนามเซปักตะกร้อและกีฬาอื่นๆที่เคยเปิดให้เล่นอย่างสาธารณะก็เกิดการเปลี่ยนแปลงบางสนามก็ถูกปิดห้ามใช้งานบางสนามอาจจะเปิดแต่ก็มีความวิตกกังวลผู้คนมาออกกำลังกายมารวมกันเล่นกีฬาในที่สาธารณะมันจะกลายเป็นคลัสเตอร์ไหมก็ทำให้คนเนี่ยมาออกกำลังกายมาเล่นกีฬาในที่สาธารณะลดลงอย่างชัดเจนครับในสหรัฐอเมริกามีงานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าเยาวชนจำนวน3ใน10หมดความสนใจในการเล่นกีฬาหลังเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ขณะที่ใกล้ตัวเราหน่อยในประเทศไทยมีงานวิจัยของศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตที่บอกว่าคนไทยนั้นลดการออกกำลังกายลงถึง 31% หลังจากเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในช่วง 2-3 ปีหลังมานี้ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าด้วยสถานการณ์ของโลกในยุคปัจจุบันทำให้เยาวชนอีกหลายคนหลายล้านคนต้องเผชิญปัญหาและอุปสรรคในการออกกำลังกายในการเล่นกีฬาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดแคลนเงินทุนเวลาหรือการเดินทางไปจนถึงเรื่องของปัญหาอุปสรรคทางสังคมและสภาพจิตใจถ้าพวกเขาเหล่านี้ขาดโอกาสในการเข้าถึงกีฬาผลกระทบที่ตามมาก็ย่อมเกี่ยวพันกับเรื่องของโครงสร้างทางสังคมด้วยอย่างแน่นอน Under Armour ครับมองเห็นถึงอุปสรรคนี้และต้องการให้ทุกคนที่กำลังเผชิญกับอุปสรรคต่างๆนานาที่พรากพวกเขาพรากพวกเราออกจากการเล่นกีฬาได้กลับมามีโอกาสเข้าถึงมันอีกครั้งผ่านวิดีโอที่มีชื่อว่า Gift of the Game เพื่อยืนยันว่าโอกาสคือของขวัญชิ้นสำคัญที่สุดโดยมีการอธิบายเพิ่มเติมถึงที่มาที่ไปแคมเปญนี้ว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของเกมมันเป็นของพวกเราทุกคนนั่นคือเหตุผลที่เรามุ่งมั่นที่จะทำลายอุปสรรคที่นักกีฬาจำนวนมากเผชิญภายในช่วงแรกของวิดีโอดังกล่าวครับจะเป็นการสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นจนกลายเป็นอุปสรรคในการพรากเยาวชนหลายคนให้เลิกสนใจในการเล่นกีฬาไป ไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 การขาดแคลนทั้งอุปกรณ์ สถานที่หรือแม้กระทั่งทุนทรัพย์ ปัญหาดังกล่าวนะครับถูกสะท้อนผ่านเด็กๆในย่านเสื่อมโทรมที่ไร้สนามบาสเกตบอลที่เปิดไฟฟรีซึ่งโดนนายทุนเอาไปปรับปรุงให้เป็นพื้นที่ธุรกิจ เด็กน้อยที่ชอบเล่นฟุตบอลแต่ไม่มีสนามหญ้ารองรับต้องเล่นกันข้างถนนโดยมีแค่ลูกฟุตบอลแค่ลูกเดียวและมีตู้คอนเทนเนอร์เป็นประตูเด็กชายที่ได้แต่แอบมองรุ่นพี่เล่นฟุตบอลในสนามเช่าที่ต้องเสียเงินเล่นโดยมีคำบรรยายว่ากีฬาของฉันมันยิ่งใหญ่มากกว่าลูกบอลที่กลิ้งอยู่บนสนามเพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือโอกาสเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นทุกที่บนโลกใบนี้ประเทศไทยของเราก็ด้วยครับมีเด็กๆอีกมากมายหลายคนที่ยังขาดโอกาสด้านการกีฬาโดยเฉพาะในเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครที่ทุกอย่างล้วนมีค่าใช้จ่ายโอกาสในการเล่นกีฬาแบบฟรีๆขอแค่มีใจรักก็น้อยลงทุกวันครับแม้จะยังมีภาพของสนามบาสเกตบอลสนามฟุตบอลใต้ทางด่วนให้เราได้เห็นบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็ยังขาดความสะดวกไม่ว่าจะด้วยสนามที่เสื่อมโทรมอุปกรณ์ที่ชำรุดบ้างก็ถูกปรับเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านอื่นที่ผู้มีอำนาจมองว่ามันสำคัญกว่าการเล่นกีฬาเช่นเอาไปทำที่จอดรถวินรถตู้เป็นต้นซึ่งถ้าเด็กๆเหล่านี้ขาดโอกาสพวกเขาเนี่ยจะยกระดับคุณภาพชีวิตและสังคมได้อย่างไรสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ก็คือจุดเริ่มต้นที่ Under Armour อยากจะเปลี่ยนแปลงมันใหม่ครับทำให้เด็กๆหรือผู้คนอีกมากมายได้กลับมาสู่กีฬาอันเป็นกิจกรรมที่จะสร้างโอกาสเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างคนในการพัฒนาสังคมได้อีกครั้งภายใต้ปรัชญากีฬามอบโอกาสที่ไม่สิ้นสุดและสำคัญอย่างยิ่งแก่สังคมและในครึ่งหลังของวิดีโอนี้ครับจะเป็นการสะท้อนให้สังคมเห็นว่าหากพวกเขาสามารถนำเด็กๆและเยาวชนกลับมามีโอกาสในการเล่นกีฬาอีกครั้งอย่างไร้เงื่อนไขมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆจากหลังมือเป็นหน้ามือได้อย่างแท้จริงจากภาพความเศร้าหมองห่อเหี่ยวและมืดมนที่ไม่รู้จะไปทางไหนต่อแต่เมื่อพวกเขาได้เล่นกีฬาพวกเขาจะได้พบความสนุกการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองการกลับมาเจอเพื่อนฝูงและผู้คนที่จะทำให้เห็นถึงความสำคัญของการทำงานเป็นทีมการอยู่ร่วมกันในฐานะทีมเรียกได้ว่าวิดีโอสั้นๆที่มีระยะเวลาแค่1นาที30วินาทีแต่สามารถสรุปทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและผลกระทบของความเปลี่ยนแปลงสำหรับการได้รับโอกาสเป็นอย่างดีไม่ว่าคุณจะชอบดูกีฬาหรือไม่แต่เมื่อคุณได้ดูวิดีโอตัวนี้คุณจะเข้าใจสารที่ทาง Under Armour พยายามจะสื่อสารอย่างแน่นอนนอกจากวิดีโอดังกล่าวแล้ว Under Armour ยังได้ทำในสิ่งที่สำคัญกว่าการโฆษณานั่นก็คือการลงมือทำตามปรัชญาที่พวกเขาเชื่อครับเพราะในช่วงหลังจากนี้ Under Armour ได้วางเป้าหมายว่าจะสร้างโอกาสทางกีฬาให้กับเยาวชนทั่วโลกอีกหลายล้านคนในช่วง 10 ปีต่อจากนี้ครับไม่ว่าจะเรื่องเงินทุนอุปกรณ์หรือสถานที่ เพื่อทำให้กีฬากลายเป็นปัจจัยพื้นฐานสำหรับเด็กๆ ได้เข้าถึงได้แบบไร้ข้อแม้ เช่นในการร่วมมือกับเคอรี่แบนด์พลิกโฉมสนามบาสเกตบอลลัคเคอร์พาร์คในนิวยอร์กซิตี้เพื่อเชิญชวนให้ทุกๆคนได้มาออกกำลังกายและเล่นกีฬากันอย่างเต็มที่โปรเจกต์แลมพาร์ดที่เป็นโครงการสนับสนุนนักกีฬาที่ศึกษาอยู่ในย่านบัลติมอร์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไร้โอกาสและมีประชากรที่มีฐานะยากจนเป็นส่วนใหญ่ไม่ใช่แค่ในระดับโลกเท่านั้นครับ Under Armour ยังพร้อมมอบโอกาสให้กับเยาวชนไทยผ่าน Under Armour Thailand ตั้งเป้าหมายหลังจากนี้ว่าจะผลักดันและสนับสนุนเยาวชนไทยอย่างเต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้เข้าถึงการซ้อมที่มีคุณภาพหรือการสร้างเวทีการแข่งขันเพื่อต่อยอดให้เยาวชนได้เข้าถึงแก่นแท้ของกีฬามากขึ้นครับกิจกรรมนำร่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้ก็คือกิจกรรมการแข่งขันบาสเกตบอลสำหรับเยาวชนทั้งชายและหญิงช่วงอายุ 15-18 ปี Curry 3 on 3 Thailand 2022 ซึ่งเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2565 นี้จะแข่งขันรอบคัดเลือกกันในวันที่ 6 มีนาคม 2565 แข่งขันรอบชิงชนะเลิศวันที่ 20 มีนาคม 2565 เพื่อให้สอดคล้องไปตามความตั้งใจในฐานะแบรนด์กีฬาระดับโลกครับเพราะโอกาสคือของขวัญที่สำคัญที่สุดสำหรับเยาวชนที่มีใจรักกีฬาสิ่งเหล่านี้จะทำให้พวกเขาเป็นคนที่ดีขึ้นมองโลกด้วยทัศนคติบวกมีความรับผิดชอบทั้งกับตัวเองและสังคมพวกเขาจะได้กลายเป็นบุคคลที่มีคุณภาพที่จะทำให้สังคมรอบข้างกลายเป็นสังคมที่ดีขึ้นอย่างแท้จริงด้วยคำง่ายๆว่าเล่นกีฬาแค่นี้สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้นั่นคือเหตุผลว่าทำไม Under Armour ต้องใช้ชื่อแคมเปญพลิกโลกในชื่อที่ว่า TheOnlyWayIsThrough Gift of the Game หรือที่แปลเป็นความหมายภาษาไทยว่าเพราะการมอบโอกาสคือทางเดียวที่จะไปถึงเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ได้ครับ
Proud of you. Great game.
โดยมีการอธิบายเพิ่มเติมที่มาของแคมเปญนี้ว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของเกมมันเป็นของพวกเราทุกคนนั่นคือเหตุผลที่เรามุ่งมั่นที่จะทำลายอุปสรรคที่นักกีฬาจำนวนมากต้องเผชิญและนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาฝากกันใน EP นี้กับ Talk to Tone ขอบคุณทุกท่านครับสำหรับการติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Main Stand ของเราด้วยครับพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ